เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีเอาเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเอาเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
ก็โครงการทับทิมสยามศูนย์ห้าเนี่ยค่ะเป็นโครงการพระราชดำรินะคะใน สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะก็คือเป็นหมู่บ้านแนวกันชนชายแดนนะคะซึ่งมีการส่งเสริมอาชีพนะคะให้ชาวบ้านนะคะที่อยู่ในพื้นที่โครงการเนี่ยค่ะหลากหลายอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกสมุนไพรนะคะแล้วก็มีเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะในตอนนี้ก็เริ่มมีการส่งเสริมในเรื่องของการทำหน่อไม้ฝรั่งนะคะเป็นแบบระบบ เกษตรอินทรีย์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งพืชนะคะที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนบ้านทับทิมสยามศูนย์ห้านะคะก็คือเป็นแหล่งผลิตหน่อไม้ฝรั่งรายใหญ่นะคะในจังหวัดสระแก้วนะคะก็จะมีชาวบ้านอยู่ประมาณห้าสิบครอบครัวนะคะที่ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งแบบอินทรีย์นะคะเพื่อจำหน่ายให้กับบริษัทที่รับซื้อนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง อาชีพนะคะของ ชาวบ้านในหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์ห้าค่ะในในส่วนของงานส่งเสริมของทับทิมสยามศูนย์ห้านะคะเราจะเชื่อมโยงกันนะคะตั้งแต่ในเรื่องของการงานปลูกสมุนไพรนะคะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพรเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องสมุนไพรนะคะแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมที่กระจายไปในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้นะคะสวนพุทรานมสดนะคะสวนพุทราแดงอินเดียนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็รวมไปถึงการทำหน่อไม้ฝรั่ง แบบเกษตรอินทรีย์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์เรียนรู้นะคะในเรื่องของการผลิตพืช เชิงเศรษฐกิจนะคะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะแบบแบบครบวงจรนะคะก็คือมาทับทิมสยามศูนย์ห้านะคะได้ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของสุขภาพเรื่องของความรู้เรื่องการปลูกและแปรรูปสมุนไพรนะคะผลิตภัณฑ์สมุนไพรการท่องเที่ยวนะคะการทำ ไม้ผลนะคะซึ่งเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะรวมไปถึงการทำหน่อไม้ฝรั่งนะคะซึ่งเป็น ผลผลิตทางการเกษตรตัวใหม่สำหรับหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์ห้านะคะที่ที่เป็นตัวสร้างรายได้นะคะก็ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์ถ่ายทอดการเรียนรู้นะคะในเรื่องของการปลูกนะคะการเก็บนะคะแล้วก็การจัดส่งนะคะว่ามีกระบวนการยังไงนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้ในพื้นที่โครงการทับทิมสยามศูนย์ห้าค่ะ
สวัสดีครับวันนี้รายการเมืองไทยเมืองเกษตรพาทุกท่านมาที่ทับทิมสยามศูนย์ห้าจังหวัดสระแก้วครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะไปพูดคุยกันถึงเรื่องการปลูกหน่อไม้ฝรั่งซึ่งในพื้นที่ของทับทิมสยามศูนย์ห้านะครับก็จะมีการส่งเสริมในเรื่องของเกษตรกรนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของสวนหน่อไม้ฝรั่งแห่งนี้กันเลยครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่โครงการทับทิมสยามศูนย์ห้าที่จังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ในพื้นที่ของแปลงเกษตรในเรื่องของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งแล้วโอ้โหด้านหลังของเรานะฮะก็จะเห็นแปลงในส่วนของหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยใหญ่โตมากๆเขาจะมีวิธีการเลี้ยงยังไงการปลูกอย่างไรนะฮะและตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งแล้วนะครับกับพี่ปูของเราครับสวัสดีครั
จ้า
บโอ้
สวัสดีจ้า
พี่ปูเข้ามาในพื้นที่ด้านหลังแห่งนี้นะก็จะเห็นว่าปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนาะ
จ้า
แต่ว่าถ้าจะปลูกอย่างไรปลูกดีแบบไหนเดี๋ยวต้องมาพูดคุยกับพี่ปูกันเดี๋ยวให้พี่ปูแนะนำตัวต่อท่านผู้ชมหน่อยครับว่าชื่ออะไรนะฮะ
จ้า จ้า สวัสดีจ้า ชื่อปูนนท์เป็นแถวจ้า เป็นสมาชิกโครงการทับทิมสยามศูนย์ห้าอยู่มาเป็นสมาชิกสามสิบปีแล้ว
อืม ครับ สามสิบปีแล้ว
จ้าย้ายมาจากเพชรบูรณ์
โอ้โหถือว่ามาอยู่ที่นี่สามสิบปีก็เป็นคนสระแก้วแล้วฮะนี่นะก็ซึ่งแต่ตั้งแต่เดิมเนี่ยก่อนที่จะมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย
จ้า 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 จ้า
เราเราทำอาชีพอะไรมาก่อนปลูกอะไรมาก่อน
ปลูกข้าวโพดปลูกผักหลายๆตัวนั่นแหละ
อืม อืม
จ้า แล้วทีนี้มีหัวหน้าเขาหน่วยงาน
อืม ครับ อืม
เข้ามาสนับสนุนให้ทดลองปลูก เขาก็หาเม็ดพันธุ์มาให้แล้วก็ทดลองปลูกกัน
ครับ อ่า ครับก็
ก็สร้างรายได้ดี
ก็ซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกผลผลิต
จ้ะ จ้ะ
ที่แตกต่างจากอย่างอื่น
จ้ะ
เพื่อเป็นการสร้างผลผลิตสร้างรายได้
จ้ะ
ให้กับครัวเรือนของเรา
จ้ะ
นะครับตรงนี้นะฮะแล้วคราวนี้นะฮะในเรื่องของอ่าการที่หน่วยงานเข้ามาส่งเสริมเนี่ยมันดียังไงบ้างครับพี่
มันก็ดีนะ มันก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่ม
อืม อืม
เก็บทุกวัน
ครับ
ลงลงทุนปลูกเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเตรียมดินก่อนเราเตรียมดินกรอกดินผสมดินเพาะก่อน
ครับ อ่า อืมครับ
เพาะประมาณ สามสี่เดือนพอต้นกล้าแข็งแรงเราก็มาลงแปลงเราต้องเตรียมแปลงไว้ด้วย
อื ม
แล้วก็ ปลูกลงดินแล้วประมาณ
อืม
ประมาณห้าเดือนเราก็เริ่มเก็บผลผลิตได้
อืม ครับแล้วอย่างนี้ในการที่เราเข้ามาปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเราเริ่มมาสัก อ่ากี่ปีแล้วครับตรงนี้
เริ่มมา ช่วงก่อนๆอ่ะเราก็เริ่มมาหลายปีแล้วทีนี้อยู่กับดินฟ้าอากาศแล้วมันเป็นโรคเน่าเป็นเชื้อืราทีนี้เราก็
ครับ อ่า ครับ อ ม
พักดินกันไปประมาณห้าหกปีแล้วเราก็มาเริ่มจับกลุ่มตั้งกันใหม่
อืม อ๋อ ครับ
เขาจะมีบริษัทเข้ามารับซื้อในหมู่บ้านเลย
โอ้โห
รายได้ต่อต่อครัวเรือนนะเช้าหนึ่งเช้าหนึ่งอ่ะ ขั้นต่ำห้าร้อยถึงสองพัน
หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยแหละฮะ
จ้ะ
แล้วอย่างนี้เวลา
ต่อวันนะ
ต่อวันเลยโอ้โห
จ้ะ
เนี่ยฮะคือการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนอกจากที่เราจะทำอย่างอื่นแล้วคือตรงนี้มันเห็นรายได้ได้ชัดเจนแล้วก็สามารถเลี้ยงคนในครัวเรือนได้นะฮะถือว่าในชุมชนแห่งนี้ก็จะมีแปลงหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยปลูกหลายๆเจ้าด้วยกันใช่ไหมฮะอ่า
จ้ะ ได้ หลายเจ้า ตอนนี้สมาชิกประมาณ สี่สิบห้าสิบครัวเรือนได้แล้วมั้ง
เยอะไหมฮะ ในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งที่นี่
จ้ะ จ้ะเพราะก็มีจุดรับซื้อในหมู่บ้านเลยเขาจะมี
โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมและนี่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของเรื่องราวต่างๆที่พี่ปูนะฮะได้พูดถึงก่อนที่จะมาทำในเรื่องของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะฮะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยพร้อมพี่ปูเนี่ยลงไปในพื้นที่กันว่าในเรื่องของการปลูกเนี่ยเขาปลูกยังไงนะฮะเรื่องระยะของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะฮะการดูแลนะฮะแล้วก็การให้น้ำต่างๆนานานะฮะเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะไปอ่าไปเป็นเขาเรียกอาชีพบ้างในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งบ้างเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะฮะพร้อมยังครับพี่ปู
พร้อมจ้ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับท่านผู้ชมครับไป
จ้ะ
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมมาอยู่ในแปลงของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะฮะของพี่ปูที่นี่แล้วบอกเลยว่านี่แม่แปลงสวยมากๆแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยคราวนี้เราอยากรู้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าจุดเริ่มต้นของเราเลยในการที่เราจะมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นยังไง พี่ปูอ่า
จ้ะ เริ่มเริ่มที่ที่แรกเลยเราก็จะ
อืม อืม
เพาะเพาะกล้าไว้ก่อนเนาะพอเพาะกล้าพร้อมที่จะปลูกแล้วเราก็เตรียมแปลง
ครับ อืม ครับ
เราก็จะลงผานไถก่อน
อืม
แล้วก็ ตากดินไว้สักหน่อยแล้วก็มา
อืม
แปรให้มันป่น
ครับ
แล้วก็ ถ้าไม่นานเราวางระบบน้ำระบบน้ำเราก็ปลูกได้เลยก็จะ
อืม ครับ
ปลูกเป็นระยะมันเท่าไหร่เจ็ดสิบคูณเท่าไหร่นี่แหละ
อืม ก็คือเป็นล็อกยาวๆแบบนี้นะฮะแล้วเราก็กะระยะเอานะฮะ
จ้า จ้า จ้า
แล้วก็ทำเป็นแถวๆ
จ้าปลูกเข้าแถวเลยวางง่ายเราจะปลูกสปริงเกอร์นะระบบน้ำเราจะใช้น้ำหยดน้ำพุหรือสปริงเกอร์ก็ได้
อ่า ครับวางง่ายเลย อืม ครับ อืม
จ้า
อืม ครับ แล้วคราวนี้ในเรื่องของการเตรียมเมล็ดพันธุ์นะฮะ เราเราควรที่จะคัดเมล็ดพันธุ์ยังไง อ่า แนะนำท่านผู้ชมหน่อยฮะ
เมล็ดพันธุ์คือเขาคัดมาให้เราแล้วนะ
อืม อืม นะฮะ
แต่แต่แต่ถ้าเราปลูกไปแล้วเนี่ยมันมีลูกเนี่ยเราก็เก็บพันธุ์เองได้
ครับ อืม อ๋อ
เราก็จะเลือกต้นที่มันสมบูรณ์ดูเม็ดใหญ่ๆหน่อย
ครับ อืม เนี่ยฮะ
จ้ะ
ก็ก็คือว่าเราเราเลือกเมล็ดพันธุ์จากเขาเรียกหน่วยงานที่
จ้ะ จ้ะ
อ่าเอามาส่งเสริมเรานะฮะ
จ้ะ
ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี
คือเขาหาต้นกล้าไอ้พันธุ์มาให้เราแล้วที่นี่เราเก็บเก็บต่อได้
ครับ อืม แต่ว่าเราก็สามารถต่อยอดด้วยการที่พอเราปลูกไปแล้ว เมล็ดพันธุ์ที่เขาออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
เราสามารถเอาไปต่อยอดเพื่อที่จะนำไปปลูกใหม่ได้
ได้จ้ะ
อ่า นะฮะ คราวนี้ท่านผู้ชม หลังจากที่พี่ปูนะได้พูดในเรื่องของการเตรียมพร้อมของเมล็ดไปแล้ว สิ่งที่หน่อไม้ฝรั่งเขาชอบเนี่ยเป็นดินแบบประมาณไหนครับพี่ปู
ดินแถวนี้มันเป็นดินเหนียวเนาะมันก็ก็ได้ดีอยู่นะเป็นดินแดงดินก็ได้แล้วเราก็
อืม ครับ อืม อ่า
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเอาปุ๋ยก็เลยเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่นี่แหละ
อ่า อืมเขาชอบ
จ้ะใส่จ้ะ
อืม นะฮะ
จ้ะ
แล้วคราวนี้พอเรามาถึงในเรื่องของดินแล้ว เขาชอบน้ำไหมฮะ ให้น้ำเยอะไหมฮะ
น้ำ น้ำก็พอประมาณแต่ถ้าหน้าร้อนก็จะต้องการน้ำเยอะหน่อยหน้าร้อนจะออกดี
อืม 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 หน้าร้อนออกดี
จ้ะยิ่งร้อนยิ่งออกดีแต่ก็ต้องให้น้ำพร้อมนะ
โอ้โห ต้องให้น้ำพร้อม
จ้ะ
ต้องมีน้ำพร้อมอืม
จ้ะแต่ช่วงหน้าฝนก็ถ้าตกมากๆมันก็จะเน่าไป
ก็คือว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบน้ำสักมากเท่าไหร่นะฮะเขาชอบอากาศแบบร้อนๆ
จ้ะ แต่ก็
เพราะว่าในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ร้อนชื้นนะฮะ
จ้ะ
แล้วก็เหมาะแก่การปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
จ้ะ
จึงทำให้เราเนี่ยได้นำหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมาปลูกในพื้นที่ของของเราในทับทิมสยามศูนย์ห้านั่นเองนะครับ
จ้ะ
แล้วสำหรับการเจริญเติบโตของเขาอะพี่ปู คือพอเราลงเพาะเมล็ดแล้วนะฮะ สักระยะหนึ่งประมาณกี่เดือนกว่าเขาจะให้ผลผลิตได้อะพี่ปู
เราเอามาลงดินแล้วใช่ไหมลงดินแล้วถ้าสมบูรณ์เราดูแลใส่ใจใส่ปุ๋ยดีๆก็
ครับ อืม ครับ
สามเดือนเราก็ได้เล็มหน่อแล้ว
สามเดือน
สามเดือนก็ เก็บหน่อได้
เก็บผลผลิตได้
เก็บผลผลิตได้เก็บไปสองเดือน
อืม อืม
สองเดือนแล้วเราก็พักต้น
พักต้นก่อน
พักต้นคือถอนถอนต้นแม่นี้ทิ้งเพราะถอนหน่อครบสองเดือนเราก็จะถอนต้นแม่นี้ทิ้งแล้วเราก็จะเอา
อ่า ครับ อืม
หน่อมาไว้เป็นต้นแม่ใหม่
อ๋อ ก็คือว่าพอพอเราพัก พักต้นเขาแล้ว
จ้ะ
หน่อที่เขายังอยู่เนี่ย สามารถ
เอามาเป็นต้นแม่ใหม่จ้ะ
ขึ้นมาเป็นต้นใหม่อ๋อ ท่านผู้ชม
มันมีเวลาพักช่วง
อืม พักช่วงประมาณกี่เดือนนะครับ
พักยี่สิบวันไม่ถึงเดือน
อ๋อ ยี่สิบวันเอง
จ้ะ
โอ้โห ท่านผู้ชม แล้วคราวนี้
เลี้ยงต้นแม่ใหม่
อ๋อ ได้ต้นแม่ใหม่ก็คือเหมือนกับว่าพอเราพักต้นสักประมาณ
จ้ะ
ยี่สิบ วันเนี่ย เราก็จะได้ต้นใหม่ที่พร้อมที่จะให้ผลผลิตเราได้
จ้ะ
พอต้นใหม่มาเราต้องรออีกระยะกี่เดือนถึงจะได้ผลผลิตต่อครับ
ต้นใหม่มาแล้วถ้าถ้า
อืม
มันจะมีพอออกใหม่มันก็จะมีใบอ่อนใบแล้วพอใบแก่เขียวได้ทีนี้หน่อก็จะขึ้นมาเลย
ครับ อืม อ่า
หน่อขึ้นมาแล้วก็เล็ม
ครับ
การปลูกนี่เราปลูกทีเดียว
อืม อ่า
ไอไออายุนี่จะได้ประมาณสามปีสามปีถึงห้าปีนะ
สามปีถึงห้าปีโอ้โห
จ้ะเราก็ถอนไปพักไป
อืม ครับ
สองเดือนพักยี่สิบวันสองเดือนพักยี่สิบวัน
อืม อืม
พักเอาแม่ถอนต้นนี้ทิ้งแล้วเอาแม่ใหม่เอาแม่ใหม่
ปลูกครั้งเดียว
ปลูกครั้งเดียว
สามปี
ถ้าไม่มีโรคเชื้อราไม่มีโรครากเน่า
อืม อืม ครับ
คือที่มันมาเนี่ยบางทีมากับดินฟ้าอากาศบางทีก็ทำฝนเทียมฝนอะไรมันก็เป็นได้
อืม ครับ อ่า อาจจะมีอาการที่เป็นโรคได้แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราเจอปัญหาในเรื่องของโรคต่างๆที่อย่างที่พี่ปูว่าเนี่ยฮะเรามีวิธีการดูแลเขายังไงครับ
เราก็ เราก็ จ้ะ บางทีเขาก็ซื้อเราก็ซื้อปูนขาวซื้ออะไรมาใส่แก้บ้างแต่ถ้าเราแก้แล้ว
อื ม ครับ
ไม่ไปไม่มาเราก็ต้องถ่ายทิ้งเราก็เปลี่ยนที่
อืม อ๋อ
เปลี่ยนสมมติว่าแปลงนี้เราไม่เอาเราพักดินเราก็ขยับไปแปลงใหม่
ครับ
เราทำล็อกใหม่
อ๋อก็คือว่าพื้นที่เดิมคือปรับหน้าดินใหม่ทั้งหมดเลยถ้าเกิดเจอปัญหาในเรื่องของโรคคือแก้ไขดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลง
จ้ะ อ่าจ้ะ เปลี่ยนแปลง
โอ้โห
เราพักดินไว้บ้าง
ครับผม
เพราะบางทีมันเป็นเชื้อราเป็นอะไรเนาะ
อืมครับแล้ว
บางทีเราเอาปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้งัวที่เขามาใส่บางทีเขาหมักหมักหลายอย่างมันก็หมักหมักหมักไปมันก็เป็นเชื้อราได้
ครับ อืม อืมอืม อืม
เราก็ต้องแก้ไขเอา
สิ่งที่เกิด
เพราะว่าเกษตรกรมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้อยู่กับที่เนาะ
ครับ อ่าครับผม
คนทำคนปฏิบัติถึงจะรู้
อ่า จะรู้จริงเพราะ
เกษตรเกษตรก็จริงเกษตรเรียนมาแต่บางทีเกษตรก็ไม่ได้ปฏิบัติเหมือนคนทำจริงๆนะ
อ่า <chuckles> อ่าแต่เขาอาจจะมีทฤษฎีในการมาช่วยส่งเสริมในด้านของเกษตรกรนี่ตรงนี้นั่นเอง
จ้ะ จ้ะ จ้ะเขาก็ช่วยส่งเสริมบ้างแต่เราก็คนทำอ่ะเขาก็ต้องเอาไปปรับไปเปลี่ยนเนาะจะมาเอาแต่คำเกษตรอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
อ่า ครับ อ่าใช่ อืม อ่าแล้วคราวนี้หลังจากที่ผลผลิตของเราออกมาแล้วอย่างเช่นแปลงหนึ่งของเราเนี่ย สักประมาณอย่างที่ผมเห็นนะฮะ
ตรงนี้ก็ประมาณไร่นึงได้มั้ย
ไร่หนึ่ง
ไม่ถึงนี่ไม่ถึงไร่หรอก
ไม่ถึงไร่ ไม่ถึงไร่หรือว่าประมาณไร่หนึ่งเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าให้เราเนี่ยต่อครั้งในการเก็บเกี่ยวเนี่ยได้เท่าไหร่ครับพี่
ต่อครั้ง
อ่า
ถ้าหน่อไม้ดีๆเช้าหนึ่ง
อืม อืม
ไร่นึงนี่หน่อไม้ดีๆก็ได้ถึงเป็นพันสองพันเหมือนกันนะ
พันสองพัน
จ้ะ
พันสองพันบาท
จ้ะ
โอ้โห
เพราะว่าหน่อไม้นี่เขาจะไปแยกเกรดนะ
อ่า
หน่อ A หน่อ B หน่อ
อืม
C หน่อ Z หน่ออะไรก็เขาก็มีราคาของเขาไง
อืมอืม เออ
มีหน่อตุ้มหน่อบานอีกนะมันทั้งหมดมันสิบไซส์สิบเกรด
อ่าครับผม โอ้โหสิบไซส์สิบเกรด
แล้วเขาก็ต่างราคาไปไง
อ่าครับผมแล้วอย่างนี้ราคาที่สมบูรณ์ที่สุดละอ่า
สมบูรณ์คือหน่อ A A ตูม
อืม
A ตูม A อะไรก็
อ่าอยู่ที่ประมาณกี่บาทฮะอ่ะ
อยู่ประมาณตอนนี้มันอยู่
คร่าว
แปดสิบหรือเปล่าไม่รู้
ๆโอ้โหแปดสิบบาทกิโลละแปดสิบบาท
แต่ ที่ที่ไม่รู้คือตอนนี้ไม่ได้ทำ
อ่า อ่าไม่เป็นไรฮะ
เพื่อนทำไงเพื่อนทำตอนนี้พักเจ้าของไม่ได้ทำแต่ราคาเขาประกันเลยเขาไม่มีขึ้นมีลง
อ่ะคือ คือราคามันปรับเปลี่ยนได้ตลอดช่วงระยะเวลา โอ้โห
โรงงานเขาประกันให้เราเลย
อืมครับผมคราวนี้แหละฮะนี่หลังจากที่ได้พูดคุยกับพี่ปูแล้วเรื่องของการปลูกการดูแลการวางแผนสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่อยากจะสนใจอยากจะปลูกมั่ง คือได้ยินพี่ปูว่าโอ้โหมีเกรด A B C D E F G ถึงโอ้โหหลายเกรดประมาณสิบเกรดนะฮะ
จ้ะ
แล้วราคาเนี่ยมีความแตกต่างกันแต่ว่ามูลค่าก็สูงพร้อมที่จะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เลยตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพี่ปูจะมีวิธีการเก็บหน่อไม้ให้เราดูไหมฮะ
จ้ะ มีจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีวิธีการเก็บหน่อไม้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวไปต่อกันเลยครับท่านผู้ชมไป
นี่
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมกับพี่ปูนะฮะก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาเก็บหน่อไม้ฝรั่งกันนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะเก็บพี่ปูเราจะต้องบอกเทคนิคพิเศษก่อนนะฮะว่าในส่วนของการที่เราจะเก็บหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเราจะต้องดูยังไงกว่าจะเก็บได้ครับพี่ปูอธิบายให้ฟังหน่อยครับอืม
คือว่ามันก็ไม่ยากเนาะ
อืม
เราสังเกตดูที่มันโผล่จากดินมาคืบนึงเนี่ยเราก็ถอนได้เลย
ครับ ใช่อันนี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
คือเป็นหน่อแบบนี้เลยใช่ไหมฮะพี่ปู
จ้ะ มาแบบนี้
อ๋อเราเราต้องดูยังไงฮะว่า ความโตหรือความแก่ความอ่อนไหมฮะ
เพราะมันเป็นของมันอยู่แล้วไงเพราะเรา
อืม
โผล่จากดินมาคืบมันก็นั่นแล้วเราถกออกมาได้เลย
อืม อืมกว่าเขาจะโตแบบยาวมาขนาดเนี้ยใช้เวลากี่วันครับพี่
วันเดียว
วันเดียวคือโตได้ขนาดนี้เลย
ถ้าแต่ถ้าหน้าหนาวก็จะโตช้านิดนึง
อ๋อ
ถ้าหน้าร้อน ยาวไว
อืมแล้วลักษณะพิเศษนะของเขาเนี่ยฮะหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ถ้าจะดูว่าแบบไหนกินอร่อยหรือว่าแบบไหนรับประทานได้เราดูยังไงฮะ
มันแล้วแต่มันแล้วแต่คนชอบ
โอ
บางคนก็ชอบ้หน่อน้อยๆบางคนก็ชอบหน่อใหญ่ๆมันแล้วแต่คนชอบ
อืมอืมอืม อ่า ก็คือได้หมดเลย
แต่ก็ความอร่อยก็เหมือนกัน
เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวพี่เก็บให้ผมหน่อยนะฮะแกเดี๋ยวช่วยกันเก็บเลยนะฮะคือการเก็บเนี่ยคือเราดึงออกมาได้เลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ ดึงขึ้นมาเลยเราเราง้างมาหน่อยแล้วเราก็ดึงขึ้นมาเลย
โอ้โห อันนี้งั้นผมขอเก็บอันนี้ได้ไหมฮะ
ได้จ้ะ
อ่าเราดึงออกมาเลยใช่ไหมฮะ
ง้างง้างหน่อยหน่อยแล้วก็ดึง
เนี่ยชาวสวนก็อย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมนี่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 ฮะนี่คือลักษณะของอ่าหน่อไม้ฝรั่งนะฮะที่เราเก็บขึ้นมา คือแบบนี้ใช่ไหมฮะที่เราเก็บแล้วก็เรานำไปจำหน่ายไหนลองแยกประเภทเกรดให้ผมดูหน่อยฮะว่า อ่าเกรดเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามอ่าคร่าวๆนะ
อันนี้จะเป็นประมาณหน่อเอ
อ่าหน่อเอ
จ้า
อ่า
บางทีมันก็มีใหญ่กว่านี้
ครับอืม
A มันจะมี A B C
อืม
B B ตูม B บาน มีหลาย
มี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 หลายประเภทใช่ไหมฮะ
หลายประเภทจะทั้งหมดสิบสิบเกรดอ่ะสิบอย่างสิบไซส์ที่เราเลือก
อ่า ครับ อืม
เราก็ต้องเอาไปเข้าบล็อกก่อน
อื
เข้าบล็อกแล้วก็ตัดให้มันแค่กัน
ม แค่นี้เอง
จ้ะ
นะฮะวิธีการเก็บ
เราก็แยก
อ่าเราก็แยก
แยกไซส์หน่อเล็กหน่อใหญ่หน่อกลางไปส่งบริษัท
แยกไซส์ อ่า ส่งบริษัทแล้วก็ส่งร้านค้าที่เขา
จ้ะ เรา เราส่งบริษัทอย่างเดียว
บริษัทอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะโอ้โห
จ้ะบริษัทก็มารับอย่างเดียวเลย
นี่นะฮะเป็น เขาเรียกว่าหน่อไม้สร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชาวเกษตรกรของทับทิมสยามศูนย์ห้าที่นี่นะฮะให้มีรายได้
จ้ะ แต่ก่อนเราก็ว่าเป็นอาชีพเสริมแต่ถ้าทำจริงเป็นอาชีพหลักได้เลย
อืม ครับ อ่าเชิญเชิญขยับมานี้นิดนึงครับก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักให้ชาวเกษตรกรที่นี่ด้วยนะครับ
จ้ะ
แล้วคราวนี้ผมเห็นเม็ดแดงๆที่ออกมาจากต้นเนี่ยนะฮะ
จ้ะ จ้ะ
มันสามารถต่อยอดยังไงได้บ้างอ่าอย่างเม็ดแดงๆเนี่ยฮะ
เนี่ย เม็ดแดงๆมันสุกแล้วเนี่ยเราก็เก็บ
อืม
เนี่ยเราก็เก็บไปเลยเก็บไปไว้
ครับ
เอาไปไว้พันธุ์ปลูกใหม่ได้
อ่าแล้วอย่างนี้มีคนมารับซื้ออะไรบ้างไหมฮะอย่างนี้
ก็ส่วนมากเราก็เก็บไว้เองแล้วแต่บางทีบริษัทเขาอยากได้เขาก็ให้เราเก็บเก็บเก็บไว้แล้วเขาก็มารับซื้อจากเราไปให้
อืม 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 อ่า
เกษตรกรที่จังหวัดอื่นก็มีที่เขาไปสนับสนุนที่อื่นอย่างเงี้ย
อืมนะฮะ ถ้าเกิดมีคนเขาขอซื้อเนี่ยเราขายเมล็ด กิโลเท่าไหร่หรือยังไง
กิโลนึง มันก็แล้วแต่บางทีก็
อ่า
สองพันสามพันบางทีก็ถึงสี่ห้าพันก็มี
โอ้โหท่านผู้ชม เมล็ดเนี่ยแหละฮะโอ้โห
มันเก็บยากเหมือนกันนะกว่าจะได้แต่ละเม็ดแต่ละขีดเนี่ย
อ่า อืมนะฮะแล้วก็กว่าจะเอาไปทำ แบบไหนต่อกว่าจะเอาไปปลูกได้อะพี่
เราก็ต้องไปตากให้มันแห้งก่อนแล้วเราก็บี้บี้เปลือกออกบี้บี้เปลือกออกให้เหลือแต่เม็ดทำให้มันแห้งเลยนะเนี่ย
อืม อ่า ครับ อืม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 เนี่ยนะฮะ
กว่าจะได้เม็ดมันต้น
กว่าจะได้เม็ดหนึ่งกว่าจะได้ขีดหนึ่งนะฮะ
จ้าก็มันถึงว่าแพงไง
แล้วก็กว่าจะได้คุณภาพที่สมบูรณ์สมกับราคาของเมล็ดที่เขาเรียกว่านำไปส่งต่อให้กับคนที่สนใจกิโลละประมาณเอ่อเกือบ
จ้า
สี่พัน บาท
จ้า
โอ้โหเนี่ยนะฮะถือว่าเนี่ยครับสุดคุ้มจริงๆอ่ะเอากล้องให้เห็นชัดๆหน่อยเนี่ยฮะเนี่ยฮะเขาเรียกว่าเป็นเมล็ดของหน่อไม้ฝรั่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เห็นที่วางอยู่ตามร้านอาหารที่ตั้งโต๊ะในการรับประทานอร่อยๆนี่นะฮะ
จ้ะ
คือการดูแลเนี่ยคือก็ต้องพิเศษนะฮะแล้วสำหรับหน่อไม้ฝรั่งที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างครับ <laughs> โอ้ยหักเลยหักเลยท่านผู้ชมที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างครับอ่า
พิเศษแล้วก็คือว่า
เออ
มันก็อร่อยเนาะ
อืม
ทำปลอดสารด้วยเราใช้แต่อินทรีย์เราไม่ใช้เคมีจ้ะ
อ่า ครับ อืม
เราฉีดปุ๋ยเราก็ฉีดแค่ปุ๋ยน้ำหมัก
ครับ
หมักกากน้ำตาลอะไรแบบเนี้ยจ้ะ
อืม ครับเนี่ยนะฮะ
อร่อย
ก็คือความพิเศษของหน่อไม้ฝรั่งที่นี่ที่โครงการทับทิมสยามศูนย์ห้าครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้พี่ปูเนี่ยได้ฝาก ถึงท่านผู้ชมหน่อยสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งหรือว่าในเรื่องอื่นๆเนี่ย สามารถติดต่อพี่ปูได้ยังไงได้บ้างอ่า
คือว่า เราอยากชวนเกษตรกรพี่น้องคนไหนที่สนใจอยากจะปลูกไม้ฝรั่ง สร้างรายได้ดีนะ
อืม
เป็นที่แรกก็ว่าเป็นอาชีพเสริมนะแต่ถ้าเราคิดจะทำเป็นอาชีพหลักก็ได้
อืม
ถ้าสนใจติดต่อที่โครงการทับทิมสยามศูนย์ห้าจ้ะก็มีเจ้าหน้าที่รับ รับอยู่จ้ะ
อืมนะครับและนี่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของอ่าเรื่องราวนะฮะในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะฮะเพื่อเสริมสร้างรายได้เพื่อความยั่งยืนให้กับคนในชุมชนของทับทิมสยามศูนย์ห้าแห่งนี้นะฮะ
จ้ะ จ้ะ
ให้เขามีอาชีพที่ยั่งยืนนะฮะ
จ้ะ
ก็เหมือนพี่ปูนะฮะที่ทำอยู่ในขณะนี้ก็นอกจากที่ปลูก หน่อไม้ฝรั่งแล้วยังมีทำในอาชีพของอื่นๆอีกด้วยนะฮะในเช่นของการปลูก
จ้ะ ข้าวโพดก็ปลูกหน่อไม้ฝรั่งก็ปลูก
อ่า ครับนี่
สมุนไพรก็ปลูกทำงานใน
โอ้โห
ไอ้เนี่ยในศูนย์
โครงการ
จ้ะ
หน้าอีกด้วยนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับรายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ปูมากๆเลยนะครับวันนี้ที่ให้ความรู้ในเรื่องของการทำเกษตรนะฮะกรรมในเรื่องของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งที่นี่นะครับทุกท่านสามารถนำไปทำตามได้นะฮะหรือว่าท่านใดเนี่ยอยากจะทำเป็นแปลงเล็กๆก็สามารถ
จ้ะ จ้ะ
ทำตามแบบอย่างได้
แต่ ถ้าเราจะเอาไปปลูกกินในครัวเรือนเราใส่ถุงก็ได้
อืม ครับ
สิบถุงสิบห้าถุงตามกระถางแบบไปกินแค่ในครัวเรือนอย่างเงี้ยได้เหมือนกันจ้ะ
อืม อืม ครับ อ่าครับผมวันนี้รายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ปูอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า เคล็ดลับมีไม่มาก คือเราตั้งใจทำแล้วเราก็ต้องใส่ใจ ผลผลิตจะได้ออกมาดี มีแค่นี้แหละจ้ะ ความพิเศษก็คือก็เราตั้งใจปลูกนี่แหละมันก็พิเศษแล้ว ใส่ใจดูแลผลผลิตมันก็จะออกมาดี เน้นอินทรีย์ ที่นี่เน้นอินทรีย์เท่านั้น ผลผลิตก็ดีนะ การเอเอเราก็สุขภาพเราก็ดีไปด้วย เราไม่ต้องห่วงว่าจะมียามีอะไรหวานกรอบอร่อยทุกอย่าง ก็ฝากถึงก็คือว่าเราเราก็อยากจะชวนชวนมาปลูกผักปลูกอะไรแต่เน้นอินทรีย์ทุกวันนี้สุขภาพร่างกายเราสำคัญที่สุดแล้วจ้ะ
ดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมือง